สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ไอเดน กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นตัวละครสาวน้อยต่อค่ะ เพียงแต่จะใช้เป็น skin ธรรมดาค่ะ เนื่องจากมีคนขอให้ลองใช้ skin นี้ดูบ้าง ก็ตามเดิมนะคะว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังหาร้านรับ pre-order สินค้าต่างๆ แล้วก็สามารถเข้าไปดูที่ร้าน Yume Lolita Shop ได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามเดิมค่ะ แล้วก็ตอนนี้เกมเริ่มแล้วค่ะ งั้นเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ไปตามเบ็ดเสร็จค่ะ เริ่มแรกต้องไปปั่นเครื่องก่อน แต่ถ้าเพื่อนอยู่ใกล้แล้วก็โอ้เดี๋ยว เสียงหัวใจฮันกำลังมาค่ะ งั้นเดี๋ยวเรารออยู่ตรงเรือเล็กนี่แป๊บนึงก่อนค่ะ โอ้เจอแล้ว เป็นฟิลิกนะคะ hunter ค่ะ ดูท่าเราน่าจะต้องรับไม้แรกในการจูนะคะ ก็ได้เลยเพื่อน เล่นได้อยู่สาวน้อยเนี่ย มันยากกว่านอนตันนิดนึง แต่ก็พอเล่นได้อะ โอ้ปิดหน้าต่างไปแล้ว งั้นเราก็พับไม้ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันค่ะ เรายังเหลือใบอยู่นะเพื่อน กบสมิธเลย มาไหมมาไหม โอเคมาแล้วเราก็พับไม้แล้วก็ฉีกไปเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกเพื่อนด้วยนะคะว่า hunter อยู่กับเราอะค่ะ เขาจะได้ปั่นไฟได้ชิวๆ วนเรือเล็กอีกสักทีหนึ่งก็ได้มั้งแต่ไม่เอาดีกว่า เราปาใบไว้ก่อน โอเคพักมาแล้ว มันต้องปาใบไปก่อนเลยค่ะ เวลาเล่นตัวสาวน้อย โดดข้ามมาก่อน โอเคเข้ามาแล้วงั้นเราก็ โดดลงเรืออีกรอบนึงก็ได้ โอเค เรียบร้อย มันต้องคอยปาใบไว้ก่อนอะถ้าอย่างน้อยก็ใช้แบบเป็นตัวเร่งความเร็วได้อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนใช้ผักพาเราหนีอะ ลืมบอกนะคะว่าสาวน้อยเราหยิบ36มา แต่ก็ไม่น่าเป็นกังวลอะไร ไอตัวนี้มันใช้จุกได้อยู่อะค่ะ โดยใช้ใบอย่างเดียวอะ โอ้โอ ตามหลังเรามาแล้ว โดดก่อน โอเคทัน มีใบอีกอันนึงเก็บไว้ละ อยากรู้จังเลยค่ะว่าจะโดน nerf ไหมเนี่ยอนาคตเนี่ย ถ้าโดน nerf เรื่องใบให้มันช้าลงอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ โอ้ปาไปก่อน เขาจะถึงตัวแล้ว โอเคข้ามมา จังหวะนี้น่าจะต้องรอเวลากันแป๊บหนึ่ง เรายังไม่ข้าม เรายังไม่ข้าม อย่างนี้ต้องข้ามแล้วล่ะ โอ้โห ยังจะตีสวนมาได้เอาวันนี้คิกเก็ต งั้นเราขอสิงอันขอบคุณมากนะเพื่อน ใบเราหมดแล้วเพื่อน ไม่มี sprint อีกอะคือกรุณาช่วยจูแทนเราหน่อยแล้วกันนะ โอเค อย่างน้อยมีใบละ พอใจแล้วตอนนี้ จะออกจากล่ามาให้คิกเก็ต โอ้ คงไม่ได้ค่ะ ฟิลิกเขาตามมาติดๆแล้ว ฝากจูแทนทีหน่อยนะ โอเค เขาบอกโอเคแล้วค่ะ ขอบคุณมากเพื่อน เดี๋ยวถ้าเกิดข่าวจะเป็นเราจะกดใบช่วยให้ไม่ต้องห่วง โอ้เข้ามาแล้ว ลบลบลบ ยิงเต็มที่ มีนกมาอีก ตอนนี้ฟินิกน่าจะลำบากแล้วล่ะค่ะ ไม่นะ เธอจะตีคิกเก็ตไม่ได้ คือต้องเข้าใจนะว่าฟิลิกมันจะลำบากหน่อยในการยิงกว่าจะเต็มเนี่ย เราเข้าใจดีเพื่อนเพราะเล่นมันก็เล่นยากจริงๆอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ที่มีกำแพงสูงอย่างเงี้ยเราเข้าใจดีเพื่อนว่ามันเล่นยากมาก โอ้โอเขาจะบิงนั่นไง ไม่ทัน ข้ามแล้วเพื่อนหนีหนีสุดชีวิตโอ้โหมันปาเป็นก้อนมาแล้ว ไม่เป็นไรวิ่งไปเลยเพื่อนเดี๋ยวเราจะผลักออกไปให้ไปเลยไป ผลักแค่นี้ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรนะกันนะ เดี๋ยวรอจังหวะฟิลิปมาใกล้ๆแล้วเราค่อยผลักไปอีกทีนึงก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็กดออกจากล่างอะเป็นการ sprint ให้เพื่อน อย่างน้อยวนอย่างนี้เอานอตันมาช่วยสุดยอดพระเอกขี่ม้าขาวมาอีกคนนึงแล้วค่ะ จังหวะนี้หนีแล้วเพื่อนหนีเร็วคิกเก็ต หนีเร็วกันจิ วิ่ง วิ่งเร็วเร็ว ตอนนี้น่าจะสลัดหลุดแล้วมั้งคะ ใช่ไหมเพื่อนใช่เขาบอกสลัดหลุดแล้วค่ะ ไปเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าโอ้ตอนนี้เหลือ1เครื่องแล้วนี่นาคะ งั้นจังหวะนี้เราก็ออกจากร่างมาฮิวให้เขาก่อนละกันค่ะ ตัวเรายังไม่ต้องรีบฮิวหรอกตอนเนี้ย พูดเลยค่ะเพราะอะไรเพราะตัวสาวน้อยมันสิงร่างเพื่อนแล้วเวลาที่ hunter ตีมา มันก็ไม่โดน damage คนโดนมันคือเพื่อนทั้งนั้น แต่ยกเว้นกรณีของโจเซฟนะคะไปทดสอบมาให้แล้วก็คือถ้าเราโดน damage จากโลกภาพถ่ายมาพอกลับมาในโลกจริงอะ่ะ มันก็โดนนะ สมมุติถ้าโจเซฟตีตัวละครในโลกภาพถ่ายเราอะคือโดนโอ้เดี๋ยวไม่นะเขากลับมาอีกแล้ว งั้นเราก็สิงกัจจิต่อโอ้โอ้โอ้โหขวางทางไว้เลยเหรอพักออกไป อย่างน้อยก็ซื้อเวลาได้แล้วกันนะเพื่อน หนีเร็วกันจิหนีเร็วเขาจะถึงตัวแล้วนายต้องรีบโดนนี้แล้วเพื่อนเพราะเขาจะกั้นหน้าต่างโอเคหนีมาแล้วแต่มันก็แย่ๆหน่อยนะกับขี้ผึ้ง มาสิโดนมาสิ หลบได้ หลบงี้ก็ง่ายดีนะ บอกแล้วค่ะว่า hunter แบบฟิลิกนี่คือเกลียดพวกกำแพงสูงอย่างพี่กวางเป๊ะเลย เอ้ย ถึงขั้นหนีไปไล่ ผู้อย่างรู้แทนซะงั้นนะคะ จะไปช่วยเหรอเอาเลยเพื่อนเราไม่ได้ว่าอะไรเอ้ยไงมาแทนละพักไป อย่ามายุ่งกับคิกเก็ตสิ ไปเอาเซียนู่นไปเอาคุณนู่นดีกว่า โอ้โอ โอ้โหคุมอย่างนี้ก็เราก็ผลักไปอีกทีหนึ่ง หมดใบแล้วนะเพื่อนนายต้องเอาตัวรอดเองก่อนแล้วล่ะจังหวะเนี้ย โอ้โอเขายิงปิดอ๋อเรามีใบอีกอันนึงแล้วก็ง่ายดีนะเนี่ย <laughs> ไม่นะถึงตัวพักไหมเอาตีไม่โดนไม่เกี่ยว ทันไหมเพื่อนทันไหมเพื่อนมันจะถึงตัวนายแล้ว กันจิระวังอ้าวไม่นะฉันนึกว่านายจะตีทัน ใช่ฉันขอโทษในส่วนนี้เพื่อนโอเคไม่เป็นไรโอ้โอเซียโดนแทนเขาจะเปลี่ยนใจไหมเนี่ย เอาเซียแทนไหม เพื่อนอันนี้ติดหรืออะไร ไม่นะพักไป โอเค มันต้องผลักก่อนอะถ้ากะจังหวะผลักก่อนได้โอเคอยู่ แต่ถ้าผลักทีหลัง hunter ตีนี่ มีซวยนะคะบอกก่อน ดูทรงตอนนี้เขาไปเอาเซียแบบจริงจังนะคะ งั้นเราก็ ฮิวเลยไหมกันจิ ฮิวเลยไหมอะเพื่อน เพราะดูทรงเขาเปลี่ยนยาวนะ โอเค เราฮิวให้นายนะเพื่อน ขอบคุณที่นายจุกให้เรา มามามาเราจะรักษาแผลให้นายเองเพื่อนไม่ต้องห่วง ส่วนตัวเรานายไม่ต้องรักษาก็ได้ โอ้ ตอนนี้เซีย จุกแทบตายอยู่ ไม่ต้องห่วง ฟิลิปบ้านสองชั้นนี่คืออะไรที่หนักหนาสาหัสสำหรับพวกเขามาก มันเป็นเรื่องจริง เพราะกว่าจะเลงโดนนี่มันไม่ใช่เรื่องง่าย เอา โอเคงั้น เราก็สิงงั้นเราก็ออกกันดีกว่านะกันจิ ไปกันไปเปิดประตู เราจะเปิดเป็นเพื่อนนาย โอ้โอ ดูทรงว่าเพื่อนรู้น่าจะโดนเร็วๆนี้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฟิลิปเล่นรอให้นกหมดอะค่ะ แต่นี่มันก็นานแล้วนะ มันน่าจะโดนแผลได้แล้วนะ แสดงว่าช็อตเมื่อกี้ต้องอยู่หลังไม้แน่เลยแล้วว่า เป็นไปได้นะคะ เปิดเลยกันจิ เปิดประตูเลยเพื่อน รู้สึกว่าสาวน้อยไม่มีตัวเพิ่มความเร็วในการเปิดประตูนะ ซึ่งอันนี้ก็นับว่าดีแล้วล่ะ โอ้ นอตันเปิดอีกฝั่งนึงค่ะ เรียบร้อย ไม่นะ พูดยังรู้ อีไล ไม่ จะช่วยเหรอกันจิ นายจะไปช่วยเหรอ นายนี่เป็นฮีโร่จริงๆ ว่าแต่นายมีไทยเหรอเพื่อนยาก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้านายไม่มีเราก็มีไทยให้อะนะ แต่ประเด็นคือ เราจะเอายังไงดีอะเพื่อน ตามันแดงมากเลยนะ เอานอตันบอกไปก่อนซะแล้ว แสดงเขามองว่าชนะได้แล้วเขาก็เลยไม่เสี่ยง แต่เราอยากออกสี่ค่ะ เอาเลยกันจิตีมัน โอ้โห ขี้ผึ้งไฟ เพื่อน ฉันตัวเตี้ยนะเธอเล็งต่ำๆหน่อยนึงก็ได้นะ ตีมันกันจิ ตีมัน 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 ตีมันเลยเพื่อน เราก็ไม่กล้า โอ้โหกันจิจะไม่ละ งั้นเราก็ช่วยเลย กันจิไม่นะ ฉันจะปกป้องนายเอง โอ้โห เสียโดนอีกแล้ว แต่ฉันจะปกป้องนาย ฉันจะผลักมันออกไป ฉันจะผลักมันออกไป ไปเร็วกันจิ เราต้องออกจากที่นี่ ส่วนเซียเหรอ ดูทรงเราคงต้องลุ้นให้เขาหาหลุมให้ได้แล้วล่ะ ไปกันเร็วกันจิ เราต้องรีบไป เราต้องรีบออก โอ้ กดสิงได้แล้วนี่นา แต่ตาเนี้ยก็ใกล้หมดแล้ว โอ้โอ้ โอ้ ไม่นะ มีคนโดนตี เรียบร้อย งั้นจังหวะนี้เรารีบย้อนกลับไปดูดีกว่าค่ะว่าผู้หญิงรู้จะออกได้ไหม เพราะตอนนี้เขาเหลือเขาคนเดียวแล้วค่ะที่ออกไม่ได้นะตอนนี้ แต่เขาก็ยังมีลูกเองอยู่นะคะ เอ๊ะเดี๋ยว ปุ่มสิงร่างฉันยังอยู่นี่นา แล้ว ทำไมปุ่มสิงร่างสาวน้อยมันยังอยู่ตรงนี้ล่ะ อันนี้ลองกดเล่นๆดูนะคะ เมื่อกี้คือ มันก็ไม่เห็นมีอะไรนะ ไม่นะเซีย สู้เขาอีไล ไม่นะ โอ้โห หลบเร็ว เราก็ไม่รู้ด้วยสิว่าหลุมมันอยู่ไหน นายต้องหาทางออกเองแล้วล่ะเพื่อน สู้ๆ เรารู้ว่านายมีนก ไม่นะ โอ้ อันนี้ต้องพูดถึงฟีลิกซ์สิที่ไม่นะ เจ็บหน้าดูเมื่อกี้ โดนอีกไหมเนี่ย จะโดนอีกไหมเนี่ย เออ ไม่โดนอีกแล้วก็ดีแล้วล่ะเพื่อน จะรอดไหมเนี่ยเซีย ไม่นะเพื่อนยาก ทางตรงอย่างนี้ฟีลิกเขายิงได้สบายเลย โอ้ ตาแดงไม่มีแล้วแต่ ฟีลิกมันมีขี้ผึ้งร้อนนะคะ พอมีขี้ผึ้งร้อนอะ เซียวิ่งตรงไปไม่ได้อยู่ดี ไม่งั้นโดนมันล้มอยู่ดีค่ะ เอ๊ะ เอาไงดีเพื่อน ขี้ผึ้งร้อนมันมาแล้ว ไม่นะ โอ้โอ โดดข้ามทัน ทีนี้ล่ะ คำถามสำคัญ อีไลนายไปทางไหนได้บ้าง โอ้โอ เมื่อกี้โดนเยอะมากเลยค่ะ เกรงว่าจะไม่ทัน ไม่นะ ไม่ ไม่นะอีไล ดูท่าเกมนี้น่าจะได้ออก3แล้วล่ะค่ะ <sighs> อย่างน้อยๆเราก็ออก3ได้แล้วกันนะคะ งั้น วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วล่ะค่ะ งั้นเราก็ขอตัวไปทำคลิปหรือทำอย่างอื่นต่อก่อนแล้วกันนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย and take care yourself.